สยบทุกข่าวเมาส์ตงตงเบสคู่รักขวัญใจชาวเน็ตสวีทหวานทำ FC ฟินจิกหมอนไปตามๆกัน ตั้งแต่เปิดตัวคบหาเป็นแฟนกัน ก็โดนกระแสดราม่าโจมตีมาโดยตลอดสำหรับคู่รักเบสรักวนี ลูกสาววีรบุรุษเหรียญทอง คุณพ่อสมรักคำสิงห์และพระเอกหนุ่มสุดฮอตตงตงกฤษกร ทั้งกระแสคู่รักคอนเทนต์คู่รักเลิกเงียบบ้างล่ะ ซึ่งทั้งคู่ก็ออกมายืนยันว่ายังรักกันดีเหมือนเดิม อย่างล่าสุดก็ตอกย้ำรักหวานด้วยโมเมนต์เซอร์ไพรส์วันเกิดหนุ่มตงตง ที่วันนี้ 27 กันยา 65 อายุครบ 27 ปีแล้ว พร้อมข้อความอวยพรสุดหวานว่า Happy Birthday My ตงตง สุขสันต์วันเกิดพี่ตงตงอย่างเป็นทางการค่ะ ลงช้าสุดเลย ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีหรือที่ผิดพลาดก็ทิ้งมันไว้ แก่ขึ้นอีกปีแล้ว ปีนี้เริ่มใหม่ทำใหม่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ รักพี่นะ ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามากดไลค์คอมเมนต์อวยพรกันสนั่น IG จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ